พบกับหมวกทรงเรโทรคาร์บอนที่เบาสุดๆเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัม สวัสดีครับวันนี้ทาง SHARK Helmet Thailand นะครับมีหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบนะครับมานำเสนอครับทรงเรโทรนะครับซึ่งพื้นผิวของตัวนี้ครับจะผลิตด้วยตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็ตัวพิเศษอีกอย่างนะครับของหมวกรุ่นนี้นะครับก็คือว่าจะมีตัวหน้ากากนะครับแถมมาให้ด้วยครับทำให้เพิ่มความเท่เวลาขับขี่ได้ครับและหน้ากากตรงนี้ครับยังสามารถถอดได้อย่างสะดวกอีกด้วยนะครับ ตัวนวมของมันเนี่ยครับสามารถที่จะถอด แล้วก็ทำความสะอาดได้ทั้งใบเลยนะครับ และเจ้าตัว S-Drak ตรงนี้ครับก็ยังมีฟังก์ชัน SHARK Easy Fit นะครับซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่สวมแว่นขณะขับขี่ครับ และเจ้าตัวนี้นะครับก็ยังมีช่องเว้าหูขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่สามารถใส่บลูทูธเข้าไปได้หรือว่าจะใช้อินเตอร์คอมเนี่ยคุยกับเพื่อนร่วมทางได้อย่างสะดวกสบายอีกด้วยครับ สำหรับ S-Drak Carbon Skin ตัวนี้ครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทนะครับเพื่อนๆที่ไหนครับที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้ทางแฟนเพจ SHARK Helmet Thailand ได้เลยนะครับ